โครงการหนูน้อยนักประดิษฐ์ โดยครูกวางค่ะ และครูนกค่ะ วันนี้ค่ะ ในโครงการหนูน้อยนักประดิษฐ์ คุณครูทั้งสองคนจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้การประดิษฐ์ที่ใส่ดินสอจากหลอดกันนะคะ และตอนนี้ค่ะครูกวางให้เวลาเด็กๆ ไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มประดิษฐ์กัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้การประดิษฐ์ที่ใส่ดินสอจากหลอดกันเลยค่ะ แนะนำอุปกรณ์กันก่อนค่ะ อย่างแรกขวดพลาสติก กรรไกร ไม้บรรทัด คัตเตอร์ค่ะ หลอดสีสันต่างๆนะคะ แล้วก็กระดาษ ไว้พันรอบๆขวดของเราค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเด็กๆหยิบขวดพลาสติกมาก่อน แล้วก็วัดขนาดให้ได้ 10 เซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนนี้สามารถให้ผู้ใหญ่มาช่วยตัดนะคะ เพราะว่าต้องใช้คัตเตอร์ในการตัด ตัดไปเลย ค่อยๆนะคะ ระวังมือกันด้วย ตัดเสร็จเรียบร้อย ตกแต่งด้วยกรรไกรนิดนึงนะคะ ให้ที่คมๆเนี่ยมันหลุดออกไป จะได้ป้องกันไม่ให้มือเด็กๆโดนบาดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมกระดาษมาเลย วัดตามขนาดนะคะ พับ แล้วก็ตัดกระดาษ ขั้นตอนนี้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใช้คัตเตอร์ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เอาไปทิ้งเลยค่ะ วัดอีกครั้งค่ะ เพื่อความแน่ใจว่าติดได้แน่นอน เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆไปเตรียมกาวมาเลยนะคะ ทาไปที่กระดาษค่ะ ใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ ค่อยๆทาไปนะคะ เราเน้นทาให้ทั่วกระดาษ แต่ว่าอย่าให้แฉะเกินไป เสร็จแล้วเริ่มติดที่กระดาษ เสร็จแล้วนำกระดาษไปติดที่ขวดพลาสติกได้เลย ค่อยๆติดนะคะ แนบให้สนิทนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่สนิทเด็กๆทากาวเพิ่มได้ค่ะ ติดไปและเราก็ตั้งทิ้งไว้ก่อนรอให้กาวแห้งค่ะ หลังจากกาวแห้งเรียบร้อยเด็กๆไปเตรียมหลอดมานะคะ วัดหลอดให้สูงกว่าพลาสติกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาไปทาบกับหลอดอันอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะได้ตัดให้มีขนาดเท่าๆกันค่ะ นำหลอดทุกสีมาตัดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นขวดพลาสติกของเราแห้งแล้วค่ะ เราอาจจะใช้ปืนกาวก็ได้นะคะ เหมือนในภาพนะคะ หรืออาจจะใช้กาวลาเท็กซ์เหมือนเดิมเหมือนที่เด็กๆติดกับกระดาษก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็เริ่มทากาวเลยค่ะ แล้วก็นำหลอดไปติดทีละอัน เด็กๆสามารถสร้างสีสันเองนะคะ ตามที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะว่าอยากให้ที่ใส่ดินสอของเราเนี่ยมีสีแบบไหนลวดลายแบบไหน สามารถคิดและก็ตกแต่งได้ตามความชอบของตัวเองได้เลยสำหรับในคลิปวิดีโอนะคะครูกวางก็ใช้สีเนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อความสวยงามของที่ใส่ดินสอของครูกวางค่ะ ติดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ของคุณครูกวางเนี่ยจะมีหลอดสีต่างๆ สีเหลือง สีเขียว สีส้ม สีชมพู และสีม่วงนะคะครูกวางติดสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ ติดเลยนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆรีบร้อนเนี่ย เวลาติดเนี่ย ช่องว่างที่อยู่ระหว่างหลอดของหลอดต่อหลอดเนี่ย มันจะห่างกันเยอะเกิน เพราะฉะนั้นเวลาเราติดให้เด็กๆค่อยๆติดนะคะ เพื่อให้หลอดเนี่ยติดแน่นไปที่ใส่ดินสอของเรา ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ไปหยิบโบนะคะ ที่ครูกวางมี เตรียมไว้เนี่ยนำมาเลย นำมาผูกตกแต่งที่ใส่ดินสอของเราให้สวยงามนะคะ และก็มัดให้เป็นโบ ถ้าริบบิ้นยาวเกินไป เด็กๆสามารถตัดตกแต่งให้สวยงามตามใจชอบได้เลยค่ะ ส่วนของครูกวางเนี่ยขอตัดนิดนึงนะคะ เป็นยังไงคะ สวยแล้วใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยค่ะว่าหลอดของเราติดสนิทหรือเปล่า โบของเราสวยงามหรือยังนะคะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับที่ใส่ดินสอหลอดสีสันสดใสของเรานำไปลองใส่ดินสอสีดินสอไม้ หรือดินสอเขียนหนังสือสำหรับเด็กๆก็ได้ นอกจากนี้ยังสามารถนำไปใส่ดอกไม้เป็นแจกันดอกไม้ได้อีกนะคะ ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ผลงานของเด็กๆนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครูกวางกับครูนกต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ